สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โมไม่ได้ไปป่าเห็ดอีกแล้วค่ะ โมมีเวลาช่วงเช้าแค่สองชั่วโมงเนาะ เพราะว่าพี่ยักษ์ทำงานตอนบ่ายนะคะ โมจะพามาเที่ยว สถานที่ที่เขาเพาะปลูกต้นไม้แล้วก็ดอกไม้กันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเขาปลูกต้นอะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นมะเขือเทศนะคะ เขาก็จะร้อยเชือกขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้ต้นมันหักค่ะ นี่ สุกแล้ว ต่างสายพันธุ์กันนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ลูกเล็กเนาะ นี่ค่ะ
Incredible, huh? The small mushroom, huh?
อันนี้เป็นการให้น้ำเขานะคะ เขาจะมีสายต่อจากตรงนู้นมา แล้วเขาปักสายลงไปในดินเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศสีเหลืองนะคะ เขาเริ่มจะเหลืองแล้วอันนี้เป็นพันธุ์ที่เหมือนกับหยดน้ำนะคะ นี่ค่ะ สวยจัง <laughs> เหมือนน้ำเต้าก็เหมือนเนาะ นี่ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ที่เหมือนกับหยดน้ำนะคะ นี่ค่ะ สวยจัง <laughs> เหมือนน้ำเต้าก็เหมือนเนาะ นี่ เห็นไหมคะ สวยค่ะ
You see, they can close can, can, like uh, the curtain,
อ่าฮะ
and they open to get sunshine
ไว้
when they need.
ไปอันนี้ไม่ทราบว่าดอกอะไรนะคะ เดี๋ยวโมให้ดูดอก เออเขาให้น้ำค่ะ นี่ค่ะพันใบด่างค่ะ ใครใครอยากได้ใบด่างนะคะ ช่วงนี้กำลังฮิตเนาะ <laughs> อันนี้เหมือนว่านเศรษฐีเรือนนอกเรือนในนะคะ แถวบ้านเรา ใช่ไหมมองว่าใช่นะ แต่เขามีดอกเนี่ยนะคะนี่ หน้าวัวค่ะ ตรงนี้เป็นกล้วยไม้นะคะ ดอกเล็ก เขากำลังให้ปุ๋ยบำรุงอยู่นะคะ เพราะว่ามันติดหนาวแล้วมันก็เหลืองเนาะ นี่ค่ะ สวยเลย ตรงนี้ยังสวย อืม ถ้าถามโมว่าดอกอะไรคือโมไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ขอบอกว่า สวยมาก นี่ค่ะ อย่างงาม นี่ แบบนี้จะเห็นชัดกว่านะคะ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นู่นค่ะ มีหลายสีนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีส้มเนาะ เดี๋ยวโมพาเดินไปดู ตอนนี้เป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้สีส้ม ลักษณะเขาคล้ายกุหลาบเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้เขากำลังเพาะต้นกล้านะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เขากำลังเลี้ยงอยู่เนาะ แต่เขาเริ่มปริมๆแล้วนะคะ คล้ายเบญจมาศนะคะต้นนี้ ต้นไม้ที่เขาปลูกตรงนี้เขาจะเอาไปส่งในเมืองโลซานทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะลงแปลงปลูกเนาะ เพื่อที่จะลงแปลงปลูก Maybe they growing in the public place in Lausanne.
Yes, after they put in the different park everywhere in Lausanne,
อ่า
maybe probably some of them, not all the, the quantity they sell or for private, I don't know.
ตรงนู้นออกดอกแล้วค่ะ เบญจมาศนะคะ เอาไปส่งสวนสาธารณะด้วย
This one, what is this?
ขายที่ร้านด้วย Uh, the name in English I forgot. ไหนนู่นเหรอ
Yeah.
Lamp for
For growing.
make them warm. เขาให้น้ำอยู่ค่ะ มันเลื่อนได้เห็นไหมคะ มันเลื่อนไปเรื่อยๆ คู่ นี่ค่ะ โอ้ยตรงนี้เขาต้นเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ออกดอกแล้วนะคะ นู่น แล้วก็ตรงโน้นนะคะ อย่างสวยเลย นี่นะคะเขาจะกำหนดอุณหภูมินะคะ มีมิเตอร์วัดอุณหภูมิเนาะ อืม ตรงนี้ออกดอกแล้ว สวยมาก สีชมพูสดใสใช่ค่ะ ตรงนี้นางสีขาว แองเจิล <laughs> ดีมากๆเลยนะคะ เขาเปิดให้เราเข้ามาเยี่ยมชมได้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ เราเข้ามาชมวิธีการเพาะปลูกของเขาได้เลย โอ้ยโมชอบสีนี้มากเลยอะ สวยๆ ตรงนี้สีก็อ่อนลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็น เอ่อ ที่ที่เขาผสม เอ่อ ดินนะคะ นี่ค่ะ เขาจะใช้ คล้ายๆขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกับดิน หมักนะคะ ตรงนู้นเป็นดินค่ะ ตรงนี้เป็นขุยมะพร้าว ตรงนี้เขากำลัง เหมือนกับว่า เอ่อ บังคับอุณหภูมิเนาะ เขาให้น้ำอยู่ค่ะ นู่นนะคะ มีที่ให้น้ำตรงกลาง มันเลื่อนได้เห็นไหมคะ มันเลื่อนไปเรื่อยๆ คู่เหรอ ไอ้ตรงแท่งที่เขาให้น้ำตรงนั้นนะคะ มันเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เลื่อนมา อืม ตรงนี้สีสวย ต้นหญ้าหลากสีเลยค่ะ อืม ตรงนี้ไม่ทราบต้นอะไรค่ะ แต่ดอกสวยมาก ยิบยิบเลยนะคะนี่ค่ะ สีม่วง พี่อาบอกว่าเหมือนสบู่ที่เขาแกะสลักนะคะ ที่เมืองไทย
Same, same สบู่
อืม สบู่ แต่มันเป็นอ่าคล้ายๆกระบองเพชรชนิดหนึ่งนะ ถ้าโมจำไม่ผิดนะคะนู่นค่ะ ตรงนี้เป็นผลไม้ค่ะ แอปเปิ้ลจะให้ดูแอปเปิ้ลนะ นี่ค่ะ ต้นนู้นดกมาก
This kind of apple can eat. Huh?
อือฮะ นี่ค่ะ จะกินไหม <laughs> อย่างดกเลยค่ะ โอ้โห ดูตรงนี้ <laughs> ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เขาออกลูกแล้วค่ะ นี่ ตรงนู้นมีคนกำลังทำสวนอยู่นะคะ สวนอันนี้ใกล้ของงอ Bonjour
Il y en a, enfin, il y a plusieurs variétés. C'est vraiment de la pomme de décoration. Le reste de ce qu'on fabrique ici à la ville de Lausanne, c'est essentiellement des, des variétés, des vieilles variétés à sauver.
Ah,
Et pour une part des variétés, vous trouverez aussi de l'Ontario, de la, de la, de la pomme plus commerciale, de la Gala, comme ça, parce que
d'accord. Mais vous vendez dans les, dans les grandes surfaces?
สวยจังเลย
Non, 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 jamais. Non, tout ce qu'on fabrique ici, tout ce que vous voyez ici, ça reste pour la ville de Lausanne.
เป็น แอปเปิลนะคะ เขาปลูก เพื่ออ่าตกแต่งสวยงาม
C'est par la ville de Lausanne, pour la ville de Lausanne.
นะคะ
Je peux pas me...
แต่ลูกมันเล็กมากเลยค่ะเนี่ย
Personnellement, je suis payé par les Lausannois
Oui.
et je peux vous vendre cet arbre à deux francs pour moi.
ดก มาก
Par contre, je pense que les pépiniéristes du coin, ils ne seraient pas d'accord.
Ah,
Non, non, on peut pas s'amuser à faire la concurrence. Donc, ce qu'on fabrique, ça part tout sur euh, tout, tous les arbres, tout ce que vous voyez là, ça part en ville de Lausanne.
d'accord.
C'est vraiment fait par nous, pour nous.
This is the small one for kind of decoration.
Je veux dire que tout ça, il n'y a pas un gramme de tout, il n'y a pas un gramme de produits euh, chimiques.
C'est du bio, hein, c'est de plus en plus du bio.
C'est carrément plus que bio, il n'y a plus de
โมให้ดูสาลี่ค่ะทุกคน
On a des pommiers, des pommiers, et puis j'ai beaucoup plus de peine en bio avec les cerisiers
Ouais.
et, les, et en bas les pruniers.
สาลี่ <laughs>
Et puis là, les, les petites taches de rouille. Je ne sais pas quoi faire de nous.
ออกลูก ดกนะคะต้นเล็กนิดเดียว
Hein. Si j'étais là, ce serait certainement avec la.
นี่ ค่ะนี่สองลูก
C'est là qu'on dit que ça reste sur Lausanne.
เห็นไหมคะ
C'est-à-dire que ça part dans les bars, ça part dans
สาลี่ค่ะดกนะคะ
les journalistes, les, les, les collaborateurs.
Oh, bon.
ลูกอย่างใหญ่เลยค่ะแอปเปิลต้นนี้
C'est c'est très. Ici, on fabrique.
เป็นปั้นเลย
Plus des pépinières qui viennent de euh, les deux hein, qui sont
นี่ค่ะ มินิกีวีค่ะทุกคน ลูกเขาจะเล็กแบบนี้นะคะ
Voilà.
เขาบอ กว่าหวานมากเลยค่ะ
Ah oui, bien sûr. J'ai vraiment vraiment, vraiment
นี่ค่ะแต่เป็นพันธุ์ลูกเล็กค่ะ
des, voilà, des maladies qui ont attaqué depuis deux mille dix. Et puis maintenant, si j'arrive fin août, et puis je commence à avoir des oïdiums, vous voyez la feuille qui vient blanche,
แล้วก็ อันนี้นะคะ
j'ai des oïdiums.
โมเซอร์ไพรส์มากเลย
Pour une pépinière, hein, je parle.
เป็นกีวีเหมือนกันนะคะ
Pour les agriculteurs,
แต่ว่าไม่มี ขน ค่ะเขาบอ
on parle juste une rose avec un, je sais pas,
กว่าสามารถ กินได้ทั้ง
ou avec euh, une feuille euh, oïdium, ça.
ลูกเลยนะคะ แบบ นี้นะคะ เขาบอกหวานมากเลยค่ะพันธุ์นี้
Une pépinière,
มันไม่ สุกค่ะเลยอดชิม
voilà, on va me planter sur une promenade, et puis ma feuille va tomber, c'est fini.
เลย นี่ ค่ะ
Hein. C'est juste pas grave.
Ouais,
Par contre, j'ai détecté maladies en début de saison parce que c'est dur là.
ส่วน อันนี้ยังเขียว อยู่นะคะ เป็นกีวี เหมือนกัน
Et d'ailleurs, j'ai des problèmes avec les pruniers là-bas, j'ai pas trouvé des,
ค่ะ เป็นพันธุ์แบบ ไม่มีขนนะคะ สามารถกินได้ทั้ง
des produits euh, alternatifs capables de, de défendre, de se défendre.
ลูกแบบนี้เลยค่ะ
Et j'ai perdu des pruniers.
โหดูดูต้นนี้ ต้นนี้อีก สายพันธุ์หนึ่งนะคะ
J'ai perdu des cerisiers aussi.
ดกมาก
Et j'arrivais pas à, à lutter avec, alors que je trouve encore, c'est un petit peu, moi je devrais être à la retraite, mais, mais c'est un petit peu ce qui me maintient ici, c'est que j'ai trouvé à refaire jardin.
ซุปเปอร์ ดก
On découvre ici, il n'y a personne qui sait faire ça.
ดูดิ
Ouais,
อยากได้สักต้นหนึ่งอ่ะ
Vraiment, de tout faire, pas, pas, pas d'avoir découvert la, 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 la,
มินิกีวี
Et cetera. On, on vraiment, on découvre huit variétés.
โมเจอ สุกลูกหนึ่ง อย่างนิ่มเลยค่ะ
C'est vraiment quelque chose qu'on apprend.
อื ม
Et ça, ça,
เดี๋ยวให้ดูข้างใน
c'est
อร่อยค่ะ
Garder de la vie dans un pot. Parce que garder de la vie là-bas, si on a installé, si on a réussi à installer des, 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 des variétés reviennent, en Suisse, on la suivre pour faire des choses.
ตอนนี้เป็นแอปเปิลทั้งหมดเลยนะคะ ต้นมันจะตั้งตรงๆแบบนี้ค่ะ
Ça va. Merci pour tout.
Moi, je vous en prie.
สวยมากต้นนี้ นี่นะคะ มีต้นสนด้วยนะคะนี่ โมคิดว่าเขาจะต้องเอาไปปลูกตามสวนสาธารณะนะคะ แบบนี้ต้นใหญ่เนาะ กว้างมากเลยนะคะในนี้ ตัวนี้จะเป็นต้นเบญจมาศนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ยังไม่ออกดอก ตรงนี้ถ้าออกดอกน่าจะสวยนะคะ เขาให้ไต่ขึ้นไปข้างบนนะคะ